ดวงวันเกิดเปลี่ยนแปลงไม่ได้ แต่ดวงใหม่ชะตาชีวิตใหม่เปลี่ยนได้แน่นอน ปรึกษาเรื่องดวงชะตากับผมอาจารย์ภูมิการันตี หมอดูคิวทอง แม่นยำชัดเจนมีผลงานในระดับมืออาชีพ ติดตามรับชมรับฟังเกี่ยวกับเรื่องของดวงชะตาได้เลยครับ
สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ HOROVIP Channel โดยผมอาจารย์ภูมิการันตีหมอดูคิวทองนะครับคลิปนี้จะมาวิเคราะห์กันในเรื่องของการดูดวงนะครับแต่เป็นการวิเคราะห์ในเรื่องของเลขเด็ดดวงงวดประจำวันที่ 1 ตุลาคม 2564 สำหรับคนที่เกิดใน 12 ปีเกิดนะครับว่าจะมีในเรื่องของโชคในเรื่องของการเสี่ยงหรือเปล่านะครับผมได้วิเคราะห์ในเรื่องของดวงดาวที่โคจรอยู่ในปัจจุบันและผนวกกับวันที่ออกก็คือวันที่ 1 ตุลา 2564 นี้ก็จะเห็นว่าจะมีตัวเลขต่างๆนะครับที่อยู่ในแต่ละปีเกิดของเราให้เราได้ไปลุ้นให้เราได้ไปเสี่ยงโชคดูฉะนั้นเรามาดูเลยว่าใน 12 ปีเกิดนี้จะมีเลขอะไรที่เป็นเลขประจำตัวที่จะสามารถที่จะเล่นหรือเสี่ยงโชคได้ในวันนั้นฉะนั้นใครที่เป็น FC ของผมก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์เหมือนเช่นเคยนะครับฉะนั้นเรามาเริ่มต้นตั้งแต่คนที่เกิดในปีชวดหรือปีหนูนั่นเองนะครับคนที่เกิดในปีชวดหรือปีหนูเนี่ยผมเห็นเลขที่เป็นมงคลสำหรับปีเกิดของคุณก็คือเลข 4 หรือดาวพุธนั่นเองฉะนั้นเลข 4 ถ้าคุณจะวิ่งก็น่าจะมีโอกาสได้แล้วก็เลขอันดับตัวต่อมาก็คือเลข 3 คือดาวอังคารแล้วก็อันดับต่อมาก็คือเลข 8 คือดาวพระราหูฉะนั้นคุณสามารถที่จะเอาไปจับคู่กันได้แต่ผมก็จะจับคู่ได้อยู่ 3 คู่ใหญ่ๆนั่นก็คือเลข 43 43 นะครับแล้วก็เลข 38 38 แล้วก็เลข 84 84 นะครับลองไป เสี่ยงโชคดูนะครับผมว่าเลขนี้ถือว่าเป็นเลขสวยเลยทีเดียวนะครับเรามาดูคนที่เกิดในปีนักษัตริย์คือปีฉลูหรือปีวัวนั่นเองนะครับถ้าเป็นเลขประจำ ตัวของคุณในงวดนี้ผมว่าเลขที่มาอันดับ1ก็คือเลข8หรือดาวราหูนั่นเองนะครับเลข8ก็ถือว่าเป็นเลขมงคลสำหรับคนเกิดปีฉลูในงวดนี้นะครับเลขตัวต่อมาก็คือเลข6หรือดาวพระศุกร์นั่นเองนะครับแล้วก็เลขตัวสุดท้ายก็คือเลข5คือดาวพฤหัสฉะนั้นใน3หมายเลขนี้ก็สามารถที่จะจับคู่ได้อยู่3คู่ใหญ่ๆนั่นก็คือเลข8 6 8 6นะครับคู่ต่อมาคือเลข6 5 6 5แล้วก็คู่สุดท้ายก็คือเลข58 58ฉะนั้น3หมายเลขนี้ลองไปเสี่ยงโชคนะครับเรามาดูคนที่เกิดในปีนักษัตริย์คือปีขานหรือปีเสือนั่นเองนะครับคนที่เกิดในปีเสือเลขมงคลก็คือเลข6หรือดาวพระศุกร์นั่นเองนะครับถือว่ามาอันดับ1เลยทีเดียวนะครับอันดับตัวต่อมาก็คือเลข2หรือดาวจันทร์นะครับแล้วก็อันดับตัวสุดท้ายก็คือเลข9หรือดาวพระเกตนั่นเองฉะนั้น3หมายเลขนี้เราก็ยังสามารถที่จะเอามาจับคู่ได้นะครับก็ยังได้อยู่3คู่ใหญ่ๆนั่นก็คือเลข6 2 6 2นะครับเลขตัวต่อมาคือเลข29 29แล้วก็ตัวสุดท้ายก็คือเลข96 96นั่นเองนะครับ3ปีเกิดผ่านพ้นไปแล้วเรามาดูปีเกิดปีที่4ก็คือคนที่เกิดในปีเถาะหรือปีกระต่ายนั่นเองฉะนั้นเลขมงคลสำหรับงวดนี้สำหรับคนปีเถาะก็คือเลข7หรือดาวพระเสาร์นั่นเองถือว่ามาอันดับ1เลยทีเดียวนะครับอันดับตัวต่อมาก็คือเลข5หรือดาวพฤหัสแล้วก็อันดับสุดท้ายก็คือเลข2หรือดาวจันทร์นั่นเองฉะนั้นทั้ง3หมายเลขก็ยังสามารถที่จะมาจับคู่ได้3คู่ใหญ่ๆนั่นก็คือคู่แรกนะครับ75 75คู่ต่อมาคือเลข52 52แล้วก็คู่สุดท้ายนะครับก็คือเลข27 27นะครับลองเอาไปเสี่ยงโชคดูนะครับสำหรับคนปีเถาะนะครับเรามาดูคนปีต่อไปก็คือคนที่เกิดในปีมะโรงหรือปีงูใหญ่นั่นเองฉะนั้นเลขมงคลสำหรับคนที่เกิดในปีมะโรงก็คือเลข6หรือดาวพระศุกร์นั่นเองนะครับเลขตัวต่อมาก็คือเลข4หรือดาวพุธนะครับแล้วก็เลขตัวสุดท้ายก็คือเลข0หรือดาวมฤตยูนั่นเองฉะนั้น3หมายเลขนี้ก็ยังสามารถจับคู่ได้3คู่ใหญ่ๆดังนี้นะครับคู่แรกก็คือเลข64 64นะครับคู่ต่อมาคือเลข40 40แล้วก็คู่สุดท้ายก็คือเลข 06 06 นะครับผ่านพ้นไปแล้วนะครับ5ปีเกิดเรามาดูปีเกิดปีต่อไปก็คือคนที่เกิดในปีมะเสงหรือปีงูเล็กนั่นเองฉะนั้นคนที่เกิดในปีมะเสงปีงูเล็ก เลขอันดับหนึ่งเลยก็คือเลข9หรือดาวพระเกตนั่นเองนะครับเลขตัวต่อมาคือเลข2หรือดาวจันทร์นะครับแล้วก็เลขตัวสุดท้ายคือเลข6หรือดาวพระศุกร์นั่นเองฉะนั้นทั้ง3หมายเลขนี้ก็ยัง สามารถจับคู่ได้3คู่ใหญ่ๆก็คือเลข92 92นะครับคู่ต่อมาคือเลข26 26แล้วก็คู่ต่อมาก็คือเลข69 69นะครับฉะนั้นปีมะเสงลองเอาไปเสี่ยงโชคดูนะครับเรามาดูปีเกิดปีต่อไปก็คือคนที่เกิดในปีมะเมียหรือปีม้านั่นเองนะครับก็มีอยู่3หมายเลขดังนี้หมายเลขอันดับหนึ่งก็คือเลข5หรือดาวพฤหัสนั่นเองนะครับเลขตัวต่อมาคือเลข0หรือดาวมฤตยูนั่นเองนะครับแล้วก็เลขตัวสุดท้ายคือเลข1หรือดาวอาทิตย์นั่นเองฉะนั้นทั้ง3หมายเลขนี้ก็ยังจำแนกได้เป็น3คู่ใหญ่ๆดังนี้ครับคู่แรกก็คือเลข5050นะครับคู่ต่อมาก็คือเลข01 01แล้วก็คู่สุดท้ายก็คือเลข15 15ทั้ง3คู่ลองไปเสี่ยงโชคดูนะครับเรามาดูปีเกิดปีต่อไปก็คือคนที่เกิดในปีมะแมหรือปีม้านั่นเองนะครับฉะนั้นปีมะแมเลขมงคลสำหรับงวดนี้ก็คือเลข3หรือดาวอังคารนะครับแล้วก็เลขตัวต่อมาคือเลข4หรือดาวพุธนั่นเองนะครับแล้วก็เลขตัวสุดท้ายก็คือเลข7หรือดาวพระเสาร์นั่นเองฉะนั้นเลขทั้ง3หมายเลขนี้ยังสามารถที่จะจับคู่ได้3คู่ใหญ่ๆนั่นก็คือเลข3 4 3 4นะครับคู่ต่อมาคือเลข4 7 4 7แล้วก็คู่สุดท้ายก็คือเลข7 3 7 3นะครับเรามาดูปีเกิดปีต่อไปคือคนที่เกิดในปีวอกหรือปีลิงนั่นเองนะครับฉะนั้น3หมายเลขอันดับแรกก็คือเลข0หรือดาวมฤตยูนะครับเลขตัวต่อมาคือเลข6หรือดาวพระศุกร์นั่นเองนะครับแล้วก็เลขตัวสุดท้ายคือเลข8หรือดาวราหูนั่นเองฉะนั้น3หมายเลขสำหรับคนเกิดปีวอกก็ยังสามารถจับคู่ได้อีก3คู่ใหญ่ๆคู่แรกก็คือเลข06 06คู่ต่อมาคือเลข68 68แล้วก็คู่สุดท้ายก็คือเลข80 80ลองไปซื้อหาดูนะครับโอกาสจะถูกหวยถูกรางวัลก็มีโอกาสเป็นไปได้เรามาดูปีนักกษัตริย์ปีต่อไปก็คือคนที่เกิดในปีระกาหรือปีไก่นั่นเองฉะนั้น คนที่เกิดไปปีไก่มี3หมายเลขดังนี้ครับหมายเลขแรกก็คือดาวพฤหัสหรือเลข5นั่นเองนะครับ เลขตัวต่อมาคือดาวพระเกตหรือเลข9นั่นเองแล้วก็เลขตัวสุดท้ายก็คือเลข7หรือดาวพระเสาร์นะครับฉะนั้น3หมายเลขนี้ก็จะสามารถจับคู่ได้อีก3คู่ใหญ่ๆคู่แรกก็คือเลข5 9 5 9นะครับคู่ต่อมาคือเลข9 7 9 7แล้วก็คู่สุดท้ายก็คือเลข7 5 7 5นะครับผ่านพ้นไปแล้วสำหรับ10ปีเกิดเรามาดูปีเกิด ปีต่อไปก็คือคนที่เกิดในปี จอหรือปีสุนัขนั่นเองนะครับคนที่เกิดในปีจอก็มีอยู่3หมายเลขดังนี้ครับหมายเลขแรกก็คือดาวอังคารคือเลข3นะครับหมายเลขตัวต่อมาคือดาวพฤหัสก็คือเลข5นั่นเองแล้วก็เลขตัวสุดท้ายคือเลข0หรือดาวมฤตยูทั้ง3หมายเลขนี้ก็ยังสามารถแบ่งได้3คู่ใหญ่ๆ คู่แรกก็คือเลข3 5 3 5นะครับคู่ต่อมาก็คือเลข5 0 5 0แล้วก็คู่สุดท้ายคือเลข0 3 0 3เราผ่านพ้นไปแล้วนะครับสำหรับ11ปีเกิดเรามาดูปีเกิดปีสุดท้ายก็คือคนที่เกิดในปีกุลหรือปีสุกรหรือปีหมูนั่นเองฉะนั้นก็จะมีอยู่3หมายเลขสำคัญดังนี้ครับหมายเลขแรกก็คือเลข8หรือดาวราหูนั่นเองนะครับหมายเลขต่อมาก็คือเลข2หรือดาวจันทร์นั่นเองแล้วก็เลขตัวสุดท้ายคือเลข9หรือดาวพระเกตนั่นเองทั้ง3หมายเลขก็ยังจำแนกได้3คู่ใหญ่ๆดังนี้ครับคู่แรกก็คือเลข8 2 8 2นะครับ คู่ต่อมาก็คือเลข2 9 2 9นะครับแล้วก็คู่สุดท้ายก็คือเลข9 8 9 8ครบไปแล้วทั้ง12ปีเกิดนะครับหากท่านเกิดปีอะไรก็แล้วแต่ก็ไปดูในปีเกิดนั้นๆนะครับแต่ถ้าท่านจดไม่ทันหรือฟังไม่ทันไม่ต้องห่วงครับเดี๋ยวผมจะเขียนเลขวิ่งเลข3ตัวแล้วก็เลข2ตัวนะครับเอาไว้ตอนท้ายคลิปนี้เผื่อท่านจะได้จดและบันทึกจะได้ไม่ผิดพลาดในเรื่องนี้แต่อย่างใดฉะนั้นคลิปนี้ก็ขอฝากเอาไว้เพียงเท่านี้แต่ถ้าคุณอยากจะรู้เรื่องราวแบบเจาะลึกสามารถที่จะโทรเข้ามาพูดคุยดูดวงส่วนตัวกับผมแบบสดๆได้เลยนะครับที่หมายเลข 0615485505 ID Line ก็คือภูมิ Astro 59 เดี๋ยวผมจะแปะทิ้งไว้ด้านบนของคลิปนี้นะครับทุกปัญหามีทางแก้ไขทุกเรื่องมีทางออกเสมอการดูดวงมีค่าครูหรือค่าวิชาด้วยแต่รับรองว่าค่าครูหรือค่าวิชาไม่แพงแล้วก็ไม่แรงจนเกินไปแต่รับรองว่าคำทำนายละเอียดแม่นยำชัดเจนอย่างแน่นอนเอาไปเป็นไกด์ไลน์ในการดำเนินชีวิตของคุณได้อย่างถูกต้องไม่ผิดพลาดนะครับ หลังจากชมคลิปของผมในครั้งนี้แล้วหากเห็นว่าเป็นประโยชน์อย่าลืมนะครับกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งเพื่อจะได้อัปเดตข้อมูลข่าวสารอย่างทันท่วงทีจะได้ไม่ผิดพลาดคลิปสำคัญที่ผมจะออกในแต่ละช่วงในแต่ละวันและในแต่ละคอนเทนต์ต่างๆนะครับสุดท้ายนี้ขอทุกท่านโชคดีขอให้ร่ำขอให้รวยขอให้มี โชคลาภเงินทองไหลมาเทมาเฮงๆร่ำรวยตลอดไปและพบกันใหม่ในคลิปครั้งต่อไปสวัสดีครับ